สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเรานะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินฝน วันนี้แอดมินมีเก๋งอีโคคาร์นะคะ เป็นเก๋งขนาดกลางนะคะ มาให้ลูกค้าได้รับชมได้พิจารณากันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Suzuki Ciaz สีบรอนซ์เทานะคะ สวยงามมากเลย รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวแอดมินจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน เริ่มจากกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมล้อมรอบนะคะ ตรงกลางก็จะมีรูระบายอากาศ รูระบายความร้อนมาให้ จะมี สัญลักษณ์ซูซูกินะคะ อยู่ตรงกลาง ไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจน ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากติดเพิ่มก็แจ้งเซลล์ได้เลย รถคันนี้จัดส่งลงแม็กให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูด้านข้าง นี่ล้อแม็กของเขาเป็นแม็กเวลห้าก้าน สีเงินสลับกับสีดำ ยางก็ยังปีใหม่อยู่นะคะ ลูกค้า ยางเป็นขอบสิบห้านะคะ สวยงามมากเลย กรณีที่ยาง ปีต่ำเกินไปหรือว่ายางสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดสี่เส้นเลย มาดูต่อไฟเลี้ยวตามดอยู่ด้านข้างตรงนี้ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีกันสาดมาให้ครบ ทุกสีบานเลยนะคะ ยางปัดน้ำฝนถ้าสึกหรอทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มาดูต่อนะคะตามมาเลย มาดูด้านหลังนะคะ รถคันนี้มีระบบเซ็นเซอร์มาให้ด้วยทั้งหมดสองตัวซ้ายขวา ไฟของเขาก็ออกปกติครบทุกดวง ไฟเลี้ยวไฟถอยไม่มีขาด ส่วนจะเป็น ตัวหนังสือบอกรุ่นบอกยี่ห้อนะคะ เป็น ซูซูกิเซียสนะคะ แบบนี้ด้านล่างก็มีไฟทับทิมมาให้ เดี๋ยวแอดมินจะเปิด ห้องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ ว่า สามารถบรรจุของได้เยอะแค่ไหน นี่เลยนะคะ ห้องเก็บของด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ กว้างมากลูกค้าด้านล่างนะคะ มีชุดแม่แรงมาให้นะคะ แบบนี้เลยเป็นชุดแม่แรงชุดเติมลมนะคะ เติมลมอัตโนมัติ แบบนี้เลยสามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ ด้านหลัง เข้าไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ชมภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถจะคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แต่เพดานด้านบนเป็นสีเบจนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้แก่รถ เบาะของเขาเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำ แล้วก็ตรงกลางจะตกแต่งลวดลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงหมอนตรงนี้นะคะ ทางลูกค้าคนเดิมเขาก็ ใส่มาให้ใหม่นะคะ ลูกค้า ตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ หน้าจอของเขาก็ไหลลื่นดีมากเลยนะคะ มีปุ่มอ่ะ มีแอปนำทางด้วยนะคะของ Android แล้วก็ของ Apple CarPlay นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ลำโพงก็เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ ด้านล่างเป็นที่ปรับแอร์แบบ manual สามารถปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับ ความเย็นของ อุณหภูมิ ตรงกลางจะเป็นที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปรับทิศทางของแอร์ ด้านล่างก็จะมีปุ่มไล่ฝ้ามาให้ด้วย ด้านล่างตรงนี้มีช่องเสียบ power outlet มาให้หนึ่งช่อง แล้วก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่อง ด้านบนหัวเกียร์ก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาทั้งหมดสองช่อง เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือธรรมดานะคะ ที่พักแขนระหว่างคนขับนะคะ ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆสามารถใส่อ่าใส่เงินใส่อะไรได้นะคะ ก็สามารถ เอาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นพวงมาลัยสามก้านสีดำนะคะ ก็จะลงอ่าอักขระลายลักษณ์อักษรไว้นะคะของขลังค่ะ ตรงกลางตรงนี้ตรงกลางตรงพวงมาลัยจะมีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีอยู่ฝั่งคนนั่งอีกหนึ่งตัวนะคะ มุมซ้ายบนสุด ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ลูกค้า เข็มไมล์รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ ก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ การแสดงผลบนหน้าจอก็จะขึ้นตามปกติ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหา หรือว่ารถเราปิดไม่สนิทนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าจอเลยนะคะ รถคันนี้ก็ ใช้งานสะดวกสบายนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะออกรถไว้ไปรับไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะคะ ก็สามารถมาออกรถที่เต็นท์เราได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Suzuki Ciaz นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดพัน บาทถ้วนเลยนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน นะคะ ก็งวดสบายๆนะคะ ไม่ถือว่าแพงนะคะ ก็ ลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามนะคะว่าอาชีพเกษตรกรใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าออกรถได้ไหมนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเราก็จะมีทีมงานมีแอดมินคอยตอบลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ แต่ไม่สะดวกเข้ามาทางร้านเราก็ยินดีนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ บริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ